เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็มีข่าวประชาสัมพันธ์จากธนาคารออมสินนะครับวันนี้ธนาคารออมสินเนี่ยเขาได้ออกนโยบายสินเชื่อไทรทองอเนกประสงค์นะครับวันนี้เนี่ยถึงแม้ไม่ได้เป็นพนักงานประจำนะครับก็สามารถที่จะยื่นกู้ได้นะครับโดยถ้าเป็นบุคคลค้ำประกันเนี่ยเขาให้กู้สูงสุดไม่เกิน สามแสน บาทนะครับแล้วก็ให้กู้สูงสุดไม่เกินสิบล้านบาทกรณีที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับแล้วก็นำไปใช้ในการอุปโภคบริโภคได้เราลองมาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ สำหรับสินเชื่อตัวนี้นะครับก็เป็น สินเชื่อไทรทองอเนกประสงค์นะครับวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราไม่ได้เป็นพนักงานประจำนะครับแต่ว่าก็สามารถที่จะกู้เงินตรงนี้ได้นะครับเพื่อใช้ในการประกอบอาชีพหรือเป็นในเรื่องของอุปโภคบริโภคต่างๆในชีวิตประจำวันของเรานะครับสำหรับหลักประกันในการกู้เงินเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งบุคคล หรือหลักทรัพย์ในการค้ำประกันก็ได้นะครับ กรณีที่บุคคลค้ำประกันเนี่ยผู้ค้ำประกันจะต้องมีอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปซึ่งเมื่อรวมอายุผู้ค้ำประกันกับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้เนี่ยต้องไม่เกินหกสิบปีนะครับ แล้วก็จะต้องมีที่อยู่แน่นอนสามารถที่จะติดต่อได้รวมไปถึงมีอาชีพและรายได้ตามเงื่อนไขของธนาคารส่วนกรณีการใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยก็สามารถใช้ได้ที่ดิน นะครับหรือที่ดินพร้อมอาคารหรือห้องชุดซึ่งเป็นของผู้กู้เอง หรือเป็นของบุคคลอื่นก็ได้นะครับ และก็ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนที่มีความเจริญมีน้ำไฟสาธารณูปโภคอื่นๆและมีถนนที่รถยนต์สามารถผ่านเข้าออกได้สะดวกนะครับ วงเงินกู้เนี่ยถ้าเป็นบุคคลค้ำประกันนะครับเขาจะให้กู้สูงสุด ไม่เกิน สามแสน บาทแต่ถ้าใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันให้กู้สูงสุดไม่เกินสิบล้านบาทโดยก็มีหลักเกณฑ์ดังนี้นะครับ ถ้าเป็นที่ดินพร้อมอาคารเนี่ยให้กู้สูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินนะครับก็คือถ้าราคาประเมินหนึ่งล้านบาทก็ให้กู้ได้ถึง เก้าแสน บาท ถ้าเป็นห้องชุดเนี่ยให้กู้สูงสุด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินนะครับ และสุดท้ายถ้าเป็นที่ดินเนี่ยให้กู้สูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินเลยนะครับ ก็คือถ้าราคาประเมินที่ดินเนี่ยหนึ่งล้านบาทกู้ได้ถึง แปดแสน บาท ระยะเวลาในการผ่อนชำระเงินกู้กรณีกู้ไม่เกิน สามแสน เนี่ยเขาจะให้ผ่อนชำระสูงสุดไม่เกินเจ็ดปี กรณีกู้เกิน สามแสน บาทระยะเวลาชำระกู้สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีนะครับ และมีโปรโมชั่นพิเศษวันนี้สำหรับลูกค้าที่ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน และประสงค์จะทำประกันชีวิตเพื่อคุ้มครองวงเงินสินเชื่อตามเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด อัตราดอกเบี้ยปีที่หนึ่งเท่ากับ สี่เปอร์เซ็นต์ ปีที่สอง ห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้น เอ็ม อาร์ อาร์ สามารถยื่นกู้ได้ตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม หกสาม นะครับ แล้วก็จัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สำหรับในเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติม คุณผู้ชมสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ call center หมายเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือตามสื่อประชาสัมพันธ์ของธนาคารออมสินนะครับ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ Facebook จี เอส บี Society หรือ Official Line จี เอส บี Society ก็ได้นะครับ และนี่ก็คือสินเชื่อไทรทองเอนกประสงค์นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ